สวัสดีจ้า มาจ้ะ กินเหลากุ้งสด ขนมจีนแห้งเรนูจ้ะ ต้มสองห่อด้วยนี่ กินหมดบ่อืมเส้นยาวเนี่ยนุ่มนะถ้าเกิดคนชอบเส้นเล็กๆอ่ะ มาจัดเอาจ้ะโอ้ยร้อน อากาศร้อนมาก ร้อนที่สุดวันนี้ คือแบบแดดลมแดด เดี๋ยวเดี๋ยวมีแดด เดี๋ยวไม่มีแดดจ้ะ ก็เลยลงมานั่งกินข้างล่าง มาเลยจ้ะแซ่บๆกันโอ้ยเหงื่อไหลไคลย้อยไปหมด เหลา เหลากุ้งสด ไม่ได้กิน โอ้มันหนูไม่ได้กินนานแล้วนะจ๊ะ เหลากุ้งสดเผ็ดอือหือความเผ็ดมาเจอความร้อนของอากาศเส้นขนมจีนเขาเหนียวนุ่มเส้นยาวดีจังอืมอืมคะน้าฮ่องกงเลยอืมตำใส่ผักเขาทำท่อกันจ้ะอืม มันกุ้งหนูแตกสัวแรงไปหน่อย หัวกุ้ง มันหัวกุ้ง อืม ผักบุ้งนายอดงามๆ เสียงหลังคาเนี่ยจ้ะ เวลาอากาศร้อนอะ หรือว่าแดดหุบอะ มันจะลั่น ตัวใหญ่คักเนาะ หนูซื้อมาดองจ้ะ กุ้ง ก็เลยแบ่ง มาทำเรา อืม ตำคะน้าใส่อร่อยจ้ะ ปกติเคยกินแต่ผักบุ้งเนาะ ตำแต่ผักบุ้งใส่กระเฉด ร้อนจริงนะจ๊ะ ไม่ใช่ร้อนเล่นๆเลยแหละ กุ้งอาบน้ำปลาร้า หนูว่าจะทำ ปลาซาบะดองอยู่จ้ะ สูตรของคุณจิจี้ สามตัวหนูอิ่มแล้วอะ ตัวมันใหญ่อะ ใส่คะน้าฮ่องกงด้วยจ้ะ แซ่บ วันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปูจ้ะใส่แต่น้ำปลาร้า ใครสนใจไปกดเอาเดอร์ตะกร้าหน้าช่องจ้ะ ขนมจีนแห้งเรนูนคร หนูจะเอาไป หนูจะเอาไว้กิน น้ำยาขนมจีนตอนเย็นหนูเลยต้มสองห่อ ปกติแล้วอะ ห่อเดียวก็อิ่ม ดึงออกให้หมดเลยจ้ะ ขี้บนหัว จะมีมาถึงข้างในนี่แหละเราเอาช้อนปลายช้อนงัด ถ้าใครไม่กินก็เอาออกหนูดองกุ้งกับ แซลมอนไว้ เป็นหนูจะเอามากินอ้างเด้อ น้ำ น้ำดอง ของเพียวฟู้ดนั่นแหละจ้ะโอ้หนูไปดูในแมคโครตอนแรกหนูว่าจะซื้อเพราะมันเหลือครึ่งมันเหลือครึ่งถุงจากที่หนูดองไว้เนาะ หนูว่าจะซื้อ ร้อย ยี่สิบหกบาท แต่ในตอตอมันไม่ไม่ถึงไม่ถึงร้อยอะ เรามีคูปองแล้วก็ได้ส่งฟรีแล้วจ้ะ มันจะประหยัดไปประมาณ สามสิบหกบาท หนูซื้อมากำละห้าบาทผักบุ้งอ่ะ เอาเยอะมาก อันนี้ยังไม่อันนี้ครึ่งกำนะที่หนูกินเข้าไปเลย งามงาม ซื้อมาจาก จากไหนบุ๊ ลืม ตลาดห้าแยกโคกมะตูม อืม ซื้อมาจากตลาดตลาดห้าแยกโคกมะตูม ลายล้อม หลังคาเอ่ยไก่เอ่ย รถทำทางเอ่ยรถเอ่ย นี่นะจ๊ะ สภาพแวดล้อม ทำคลิปในห้องก็กลัวแบบ เบื่อ ทำข้างนอกก็อย่างนี้แหละจ้ะ อืม ผักสลัดอันเนี้ยอร่อยมาก หนูจะกินอยู่สองอย่างคือ อันนี้ กับ คอสใช่ไหมเขาเรียกคอสที่ไอ้ ที่เป็นยาวๆหน่อย นั่นแหละจ้ะ กินอยู่สองอัน ชอบ texture เขาอะ จะมีความกรอบเลย เม็ดพริกทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ อยากกินเผ็ดๆคนที่บอกว่า กินเผ็ดหลายๆแล้วแสบท้องก่อนกินอะไรเผ็ดๆอะจ้ะเรากินนมเข้าไปก่อนเคลือบ เคลือบกระเพาะแล้วก่อนเราจะได้ไม่แสบท้อง หรือไม่เราก็ลดปริมาณ ความเผ็ดลงจ้ะ ดูแลสุขภาพด้วยโอ้ดูเหงื่อหนูนี่ มันร้อน อากาศมันอ้าว มันจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ หนูเป็นคนที่เหงื่อออก ง่ายมาก อากาศร้อนหน่อยก็ เหงื่อออกแบบ ออกเยอะด้วยนะไม่ใช่ออกน้อยๆอันนี้ขนาดเสื้อหนาเลยจ้ะเนี่ย ทะลุเสื้อเลย เหงื่อ ไปแล้วจ้ะแซ่บๆนำกันเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าได้หนุ่มมากินแซลมอนกับ กุ้งมากินอ่างเด้อ หนูดอง พรุ่งนี้ น่าจะกินได้กินอยู่ เพราะว่า ถ้า เราหั่นชิ้นใหญ่ๆอ่ะ หรือกุ้งตัวใหญ่อ่ะข้ามวันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราหั่นชิ้นเล็กแล้วแบบเราจะกินเลยนะ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงพอ หรือกุ้งตัวเล็กอ่ะ เพราะเพราะฉะนั้นเวลาดองอ่ะ เราต้องกะให้ดีไม่งั้นมันมันจะเข้าเนื้อเยอะเกินไป นั่นแหละจ้ะไปแล้วจ้ะแซ่บๆนำกันเจอกันคลิปหน้าจ้า